พี่ลงตั้งนานแล้วอีน้องรัก ต้องดูพี่ดิจริงๆอ่ะ ดูพี่เลยค่ะไอ้ยะ มึงเตอร์อ่ะ
First blood.
Oh my god เชิงนักแข่งครับ ผมอยู่สาขา2ครับพี่ผมชื่อโอ๊คชื่อสายภาษา2ครับอ๋อ อัดตัวครับอัดตัวครับอัดตัวอัดตัวอัดตัวนักแข่งนักแข่งนักแข่ง ตึงเกินเนี่ยตึงเกิน ไอ
First blood.
โอ้
Double kill.
พี่ว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับ พี่มอสเล่น ID ไหนนะอีก ID หนึ่ง
First blood.
โอ้ ไอ้น้องตายแล้วเหรอ เกิน
Double kill.
เอาดิ เล่นด้วยดิ ขี้ตาหน้าเอาดิ ไม่รู้ว่าใครสร้างอะดิ มีคนสร้างก็เล่นนะไม่มีคนสร้างอะดิ ถ้ามีคนสร้างก็ไม่เป็นไร ก็เล่นได้ ใครเล่นระเบิดเนี่ย เกิน เฮ้ยเล่นระเบิดเหรอเกินไปน้องรัก
First blood.
เล่นระเบิดได้ไง โหลโหลอย่าเล่นระเบิดเด้โหล โอ้เกินเกิน
Triple kill.
โว้ยฝั่งหนูเล่นระเบิดอ่ะ อย่าเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิดเกินไป ไม่ต้องไอ้เหี้ยระเบิดนี้มันไม่หมด ไอ้เหี้ยระเบิด100 ลูกอ่ะ <laughs> เออไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เกินไปเปล่า เล่นด้วยตาหน้าได้ อ้าว เฮ้ยเกินไปยากเกินไปเกินไปเกินไป น้องรักเกินไปน้องรักใจเย็น
First blood. Double kill.
โอ้หัวเตก โอ้หัวเตก ไอ้ฟุกเองเกินไปบางทีอ่ะ โอ้ เอาอีกแล้ว The new back ใครเล่นระเบิดวะน่ะ ฮัลโหลใครเล่นระเบิดฝั่งนู้นเฮ้ย อย่าเล่นระเบิดดีบอกฝั่งนั้นน่ะอย่าเล่นระเบิด
Triple kill.
บอกสาขาหนึ่งอย่าเล่นระเบิดอะไรล่ะสาขาสองแม่งโยนอย่างเดียวด้วยน่ะ
ผมไม่เล่นผมพยายามไม่เล่นแล้วไม่ผมทิ้งทุกคนแล้วแต่ว่า
เออ ฝั่งนั้นเขารู้ไงพวกเองเล่นระเบิดก่อนไง
ผมเล่นผมโยนทีลูกสองลูก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว ปล่อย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  เออสุดยอดจริงๆจุกรู
First blood.
เกินไป
Double kill. First blood.
เกินเหลือคนเดียวแล้วอ่ะเกินไป ไม่ไหวนะแบบเนี้ย นิ้วนิ้วแบ็คแบ็คพยายามยิงนัดเดียวตั้งไอวอนะ ผมไม่มีใครสู้กับพี่เลยเกิน เฮ้ยใครเล่นบาเล่นวะนะ เกินโอ้ยับยับ
Double kill.
the back ถ้าผมไม่รู้